สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะนำที่ดินสวยๆแปลงสวยๆค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินที่ด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดคลองนะคะ เป็นที่ดินที่ทำเลสวยงามค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินที่ด้านหลังติดคลองจะมีพื้นที่งอกด้วยหายากมากนะคะ แปลงนี้จะอยู่ที่พิกัดคลอง15ค่ะตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก และแปลงที่ติ๋มยืนอยู่นี้ก็คือแปลงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของขายถูกมากๆค่ะ ขายที่ราคา 1,600,000 บาทนะคะ ซึ่งราคานี้จะโอนให้ด้วยค่ะ แล้วก็ถนนที่ติ๋มยืนอยู่นี้จะเป็นถนนนย3009นะคะเนี่ยค่ะ จะมีการวัดระยะล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะล่นนะคะเนี่ยค่ะแปลงก็ระยะล่นก็จะอยู่ด้านนั้นนะคะ ที่เป็นเสานั่นนะคะไม้ไผ่ที่กางไว้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีหน้ากว้าง 16 เมตร ลึก 100 ค่ะ ด้านหลังก็ติดคลองเป็นชายคลองนะคะ เป็นคลอง15 ฝั่งตะวันออกค่ะ อันนี้คือระยะล่นเนาะ แล้วก็จะมีบ้านหนึ่งหลัง ส่วนบ้านหลังนี้ทางเจ้าของเขาจะถ้าหากมีการซื้อขายแล้วทางเจ้าของจะย้ายออกให้นะคะ จะเคลียร์ลิงออกให้ แล้วก็ จะมีถมแล้วบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าประปาใช้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือทางเจ้าของได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวนะคะ ต้องการขายด่วนมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือขอบของพื้นบ้านนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง 16 เมตรค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ สวยงามค่ะ เนี่ยติ๋มจะพาเดินเลาะดูท้ายบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆนะคะมา แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวติ๋มจะเสนอในภาพของมุมสูงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะเห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็ ซ้ายขวาก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ น่าอยู่มากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยากจะบอกว่าถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบบ้านสวนเกษตรบ้านติดคลองนะคะ ติ๋มแนะนำมาแปลงนี้เลยค่ะ ราคาก็ถูกแสนถูกค่ะ เนี่ยค่ะ ขายก็ถูกด้วยขายอยู่ที่ราคา 1,600,000 บาทเองนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมด สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะโชว์ในภาพมุมสูงอีกรอบหนึ่งค่ะ ทักติ๋มมาค่ะ 084-132-0179 ติ๋มลืมบอกไปค่ะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ จะห่างจากตัวถนน 305 เพียง 5 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากถนนลำลูกกานะคะ เส้นนี้นะคะ จากลำลูกกาประมาณ 7 กิโลเองค่ะ ห่างจากมสวก็ตีไป 10 กิโล แล้วก็ห่างจากถ้าหากเราเทียบพิกัดจาก ถนนรังสิตนครนายก หรือว่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 39 กิโลค่ะ สนใจทักมานะคะ ที่ดินสวยๆ หลังติดน้ำมีที่งอกด้านหน้าติดถนนทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ